รวยมา
ครับปู่
เออด้วยใจอันเป็นกุศลเราพอเด้อผู้ใดคือเว้าคือว่าแล้วแต่ก็ว่าหังมาคู่ได้ขั้นมาคู่ว่ามือผู้ขาเขาบ่ได้คือดอกว่าค่ะผู้ละคนโตแก่ไรเรื่อง
ครับปู่
มันมือปลายข้างเนาะ
ครับ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเออบางคนก็เออเครียดแทนมาคู่ได้ว่าค่ะอืมมันผู้ได้มากกล่าวเว้ากล่าวว่า เออว่าบ่คือบ่ขางว่าบ่กึ่งบ่ทางเออมาเบิ่งเอาเนาะลูกเนาะ อันนั้นก็แล้วแต่เขาเนาะลูกเนาะแล้วแต่ใจไผมันอืมคิดดีก็ได้ดีคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดีแค่นั้นเออลูกร้านคือห่วงคือห่วงค่ะพอกระถึงได้คือได้เสียงเหมือนกันแล้วลูกเด้อขอให้ลูกร้านมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะ อ้าวเลือกค่ะ อันนี้ วัชรีพันนกเต้เอามือหอนนกเต้ว่ะ
แต่จ้ะปู่
เต้หรือเต้เลย
แต่จ้ะปู่
ก็เขียนให้มันถือกัน
เขียนเต้เนาะ
เขียนว่าเต้ผู้ใดคืออ่านว่าเต้แล้วว่าใช่
สระแอป่ะ
จ้ะปู่
สระเอ ใช่ตั้งสระเอ เรื่อง
ครับปู่
มันขาดตัวหนึ่งปู่
เออ ขาดตรงนึงมันกับบ่ได้เรื่องนั้นแต่งโม เออข้าคือเขียนว่าหมูนะว่าใช้สระอูมันว่าเป็นหมูแล้วมันเป็นหง ข้าแค่สระอูเป็นหมูนะ ขั้นตัดสระอูออกหอ มอ
สระอาติปู
อ่านว่าไง
หมปู
หอมข้าแค่สระอู
หมู
นั่นนะเห็นว่ามันขาดตัวเดียวว่าได้หรอกเด้อ แม่งบอกล่ะ
ครับปู่
ฟ้าวจ้ะปู่
มาเปิดกระถางได้อือน้ำแต่โม
ย้านบ่ทันปู่
ขันอือน้ำแต่โมนะขันบ่ใช้สระเอทั้งหน้าเขาคืออ่านว่าจังไหน
ผมผมมั่ว
เตโม
ตรงโมนะเห็นมาว่าแต่โมนะ
โม
เพราะฉะนั้นเขียนให้มันครบแล้วมาเป็นมือสระเอเข้ามาตัวเนื้อ นามสกุลพันนกเต้ว่าค่ะ พี่แค่พันนกเต้ สระเอกับประหยัด สระเอนะมันมีสองตัวมันคือเลขหกสองตัวเข้าใจว่า
ค่ะปู่
อืม
ตัดเลขหกออกมันก็เป็นเตมันก็ว่าเป็นเต นะ
ค่ะปู่
คือพ่อก็จะมาเบิ่งคักเนาะ ขั้นบ่เบิ่งคักลูกหลานถึงได้เป็นหกหก เนาะ เฝ้าดีนะอือพอว่าคำ แต่เขียนคือกับเขียนว่าถือมันเปิดจังข้างหน้าเบิ่งจะไฟใหม่หมองนั่นเนาะ เนาะอืม อ้าวขอให้อือนางวัชรีใช่ไหม
ค่ะ
เอออ้าวให้ มือโขกมือราบมือโขกมือหมานถ้าลูกเด้อถามว่าดวงพวกนี้ไม่ดีเนาะ ดวงไม่ค่อยดีนะลูกนะ ไปแก้กรรมไปแล้วเด้อ ไปแก้กรรมอ่ะอืม พุ่นละไปทางวัดทางว่าพุ่นละอืมแต่เพิ่งเรานำหมอกนำม่วงให้ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาอ้าวขอพ่อจากองค์ปู่คือพระข้าวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาคือขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเหงาเหงานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆอืมอ่าเขาใคร
แป้งเพชร
อีนางการเพชรการตองอืมมาอีกแล้วสะสมทางบุญกับคุณพ่อวันละสามร้อยสามร้อยเดือนละเก้าพันอืมคือพ่อมีเงินเดือนกินใช่ไหมเนี่ยวะค่ะมันมันเงินเดือนพอนะเงินเดือนของอีนางการเพชรนะเขาสะสมทางบุญไว้เลยเนี่ยอืมเขาสั่งได้เลยเออว่ามันเงินเดือนปู่ตานะเข้าใจว่าอีนางแตงโม
จ้าปู่
มาอีนางการคือใช้สมทางบุญวันละสามพันใช่ไหมหรือสามร้อยวันละสามร้อยก็คือเดือนละเก้าพันใช่ไหมบักเสียเออ
ครับปู่
อ่านออกไหมในหนังสือน่ะอืมเพราะฉะนั้นเขาสะสมทางบุญก็เป็นบุญของเขาไม่ใช่บุญของบักเสียเออ
ครับปู่
เออเขาเป็นคนถวายเขาเป็นคนฆ่าพร้อมกับนางสะสือทองปากบวยท่านว่ะเอออ่ะขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหวานอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูกนะพออวยพรให้เราเด้อพอรับให้เราอาบานมือของผู้ใด
เอาไว้ แตงโม แตงโมจ้าปู่
ขออีนางแต่งหมูสะสมทางบุญไปเรื่อยๆเด้อพอเด้อขอให้ผู้ข้าห่างมือดื้อได้ขอให้ผู้ข้าอืมสบายมกสบายใจอืมถามว่าอีนางแต่งหมอมือคือมือโชคบ่มือเป็นหยังคือบ่มือพอคือให้รู้นั่นไหมเอออีนางแต่งหมอขั้นอยากได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันพอคือให้เด้อ
จ้าปู่
สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้อีนางแต่งหมอ
จ้า
ให้ไปยึดไปจับชิบแปดชิบเก้าแล้วเด้อชิบแปดชิบเก้ากับพ่อกับอีนางแตงโมสำหรับมือนี้นะ
จ้า
ขั้นยึดชิบแปดไม่มีพลาดขั้นยึดชิบเก้าได้เงินเนาะ
ค่ะ
เอออาโชคมารำรวยอืมถ้าเขาใคร
เอฟซีแตงโม
เอฟซีผ่านทางช่องแตงหมูผารวยอือพอเอออ่ามามาทางช่องแตงหมูนางมาริใช่ไหมอืมเก้าสิบก็มือนายวุฒิพัฒน์ช้อนชัยสองร้อยก็มือนางนงรักอืมกับมือเนาะนามสกุลคือถือว่าไม่ชิบรอแบบชิดชอคือคือนามสกุล
จ้า ค่ะปู่
เออนางเช้าชดสะพรใช่ไหมอืม
ค่ะ
ถือท่าเอออย่างอีกถือท่าบ้านบอกถือท่าทะมือว่ะ
ค่ะ
ถือท่าบ้านโอ้ยเขียนหนังคือกระดาษต้องคือต้องคือคือเออ ผู้อ่านมันปวดหัวมันปวดหมองนะมันปวดหมองนะเพราะต้องมาสะกดผิดนะ เออไม่ใช่ธรรมดาแต่ดูหวยก็สะกดยากแล้วยังมายากหนังสือภาษาไทยวันละคำเออโอ้ทั้งเต้ทั้งแต้ไปจากนั้นเนาะอืมอ้าว ขอให้อึบชื่อมือโขกมือราบมือโขกมือมันทุกผู้ทุกคนรับรวยแล้วลูกเด้อ เอออ่านก็ถือก็ได้คือเก้าลำดับบุญก็ได้ อืมการงบคือบาทคนอ่านเก่งคือหลังอืมตัวกับว่าได้เมื่อไปขนาด
จ้าปู่
อ๋อทั้งนี้ว่าบาง เอฟคือผ่านทางช่องบักเสือเออถอดแหวนจำว้า ถอดแหวนคือ ไอ้พอฮักขายหนาขายตา เขาใจว่าทั้งเหมือนว่า มันเอาเงินไปใช้ก็มันก็ต้องถอดละพ่อแล้วว่า มันก็ว่าเต็มตื่นเต็มมือของไอ้พ่อหรอกเขามาให้จำ เขามาให้แม่คู่จำว่าค่ะ ไปจำร่องเบิ้งนางว่าคือโทษเอาเงินเก่าเงิน เนาะ
ครับปู
บอกแค่เออก็ได้คือจำแล้วอืมว่ามันเขาพอ มันก็ได้คือหมดเลยอืมบ่เลย ว่ามันเขาพอเนาะอืม อืมเขาเคลื่อนตัวไผเขาเคลื่อนตัวมั่งอืมอันนี้เคลื่อนตัวพอเนาะอืม น่าอิจฉาเรื่องอ่ะเรื่อง
ครับ
ก็จะคือแบบว่าเรื่อง
ครับปู
ของยืมเราได้ถือกรรมว่ามันเขาพอกับเราจะเลย มอง
ครับปู
ก็เกี่ยวกันเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ
ข้อไพ่คือขาดนี่ไพ่คือขาดก็แล้วแต่แล้วว่าจะพอบ่ขาด คือพอคือว่าตั้งคือว่าค่ะเบามักได้โดนแล้วนะอืมบ่ให้ขาดบ่ให้เขินนะแม่นบ่
ครับปู
อ้าวขัดขาดเขินเธอได้ได้เธอได้ได้มาหมด ถ้ามาคู่ขาดเขินล่ะลูกร้านจะได้ทางไหมใช่ไหม
ครับปู
เออต้องเบิกบุญเรื่อยเบิกบุญเรื่อยวันละนิดจิตก็จะแจ่มใสทุกงวดทุกงวดไป ขอให้ลูกร้านใช้บุญได้มาห่วมเพห่วมค่ะเออผ่านทั้งช่อง บักเขือเออถอดแหวนคือแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถอดแหวนจับแล้วเนาะเออว่าเป็นเจ้าเขือเออกับเป็นฮอนเออคือก็มี อีก ผู้ขาแห้งนักก็บักเขือเออว่าค่ะผู้ขาจับมือหลังว่าชื่อขาไปถือขาดเลยว่าค่ะ มันมีหอตอดอกเขาว่าค่ะขอแล้วพอขอตอดอกเรื่องมาเรื่องว่าค่ะอืม อาหายลูกร้านชายบุญมือถูกมือหลับมือถูกมือมันอายุวันนั้นถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยรวยขั้นจากได้เงินไปตอดอกทองเนาะลูกเนาะเอาไปเลยสิบเก้าสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าสำหรับวันนี้เนาะอืม เอาไปต่อใช่อืม
ครับปู
สิบเก้าแล้วนะ
สิบเก้าที่ปู
เออแต่สิบเก้าก็ว่าอยู่หรือว่าสิบหกก็คืออะไรนะ
ครับปู
ว่าอีกแล้วพอได้หลายตัวแล้ว แต่เร็วแต่พอบ่ได้เขียนน้ำเนาะอืมพอไปพูดว่าอืม อันนี้ของใครนางมาอะไรดูโป้ดูโป้ เออขอรวมถวายรวมเฮือรวมขางน้ำอีพอคือคือเก่าได้บ่ได้ผู้ขาคือคือเก่ามันบ่อีนักมันก้อย
จ้าปู่
เฮ็ดบุญดีเด้ออีนางหล่าคนหนึ่งก็เฮ็ดบุญดีคือเก่า
จ้า
เออรวยใจเป็นกุศลไปคือว่าจังได้ก็ตามเนาะลูกเนาะเออเอาคือไปค้าชงขางบุญไปขอให้อีนางมาแรงมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ ให้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงรวยรวยกิจการงานเจริญก้าวหน้าถามว่าหึงไหมพ่องวดจะมานี่มันจะถูกไหมถูก ได้อยู่เด้ออีนางมาได้อยู่โพเด้อเดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะ เออนะ มันผู้ใดมาไรเหรียญอยู่เนี่ย มาเรื่องกองแกงอีมาเรื่องแกงกองอีกแล้ววะอืม อันนี้ของอหย่างอื่นง่ายไม่ประชงออกหน้าโอ้ยของง่ายไม่ประชงออกหน้ามาทางเรื่องอืม
ครับปู่
มาเลือกวันเออคือว่าง่ายไม่เหรอครับ เออนายไม่ประสงค์ออกน้ำร่วมถวายกับองค์ปู่ตาปู่สีขาว หนึ่งพันห้าร้อยบาทอืมอืมรวมถวายว่าประสงค์ออกน้ำกับหูคือเก่านะลูกเนาะ
จ้าปู่
เออขอให้นายไม่ประสงค์ออกนามมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะถึงไม่ประสงค์ออกนามพ่อก็จะประสงค์ให้ถูกหวยเหมือนกัน ประสงค์ตัวไหนพ่อถ้าพ่อไม่ประสงค์ออกเป็นตัวเลขลูกหลานก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นพ่อต้องประสงค์ให้มันออกเลขเนาะประสงค์ให้มันออกสองตัวด้วยเลขเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะลูกนะ
จ้าปู่
เออเอาไปเลยนะนายไม่ประสงค์ออกนามแต่พ่อประสงค์ให้ออกนะลูกนะอืมอ่าถูกบ้านรำรวย
จ้า
เออของใครอืม
นางสุพรจ้าปู่
อันนี้นางสุพรนางสกุลปลอดภัยแม้ท่านถือเรียกปลอดภัยเลยอืมอืมขอลองบุญร่วมกูชนนำอีพอให้มือขบมือดับมือขบมือหมายอายุวันนั้นสุขภาระหึงหึงแล้วก็ไปรวยอืมอ่ะหึงหึง
สาธุสาธุ
พอคือเอาเรื่องทำมันหลายเนาะอืม
จ้า
โอ้ยว่ามันคืออื้อหนังเนาะอืม อันนี้ของนางเกตมุตอืมเกตมุตบักอืม
จ้าปู่
เออรวมเพศรวมขางอีพอมือหน่อยห้อยน้ำขาดอ้าวเขาให้มือโคกมือรามือโคกมือมัดอายุวันนั้นสุขภาระหึงหึงแล้วก็เลยรวมมา อืมอ๋อมันหนักแค่บางแขนหักคักคักบาง โอ้ ยไรคือแต่ทุกพ่อมันหนัก
ฮะ
มาเป็นหยังมาขึ้นหนักแค่ว่าเครือเอกถอดแหวนคือกัน
เอ้า
ไม่หนังอีกอย่าง
ปู่อ่านไปแล้ว
นายเอกชัยพวงหูงานพร้อมกับอีนางวิไลวันกองก่อน วันนี้ไม่เขียนระบุอะไรเลยเพราะมีแต่เงินนะ ไม่เขียนถูกสามตัวแต่เกือบได้ทุนกับว่าว่า เออ เออขอถวายอีกพ่องวดหน้าเอาใหม่ว่าค่ะแต่ว่างวดนี้เพราะว่าไง ขอรวมบุญคือคือเขาก็ไม่เหรียญหลายเนาะอืม
จ้ะแค่ข้างมาปู
อืมมันก็คงจะเป็นเช่นนั้นอืมเนาะ เป็นเช่นนั้นเลยอืม อีพออีพอขอเงินเลยอืมมาของ่ายขอได้เนาะอืม มันบอกขอจังไรพออย่างมันไม่ได้เหรียญเลยอืมมันเงินหนักแล้วเด้อพอเริ่มหนักแล้วเด้อเริ่มหนักหนาแล้วเด้อ มันมันมันเบาไปหนาเดี๋ยวพอมันหนักหนาเดี๋ยวพอเชื่อเออว่าเฮ้ยจังไรพอจังคือได้ อุ๊กอ้างแล้วเดี๋ยวพออุ๊กอ้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่เงินไปใช้แหวนเดี๋ยวพอว่าขอพออีกคือเขา อยากได้มั้งมั้งไปใช้แล้วมึงเด้อ ข้าคือไปใช้คือให้ตื้อรู้หรอกอืมอ่ะให้ไปสักสิบเก้าบาทบอกเชื่อเออนะ
ครับปู่
ไปเอาเลยมึงช่วงแรก ช่วงแรกนะ
ครับ
จังไปใช้แล้วสิบเก้านั่นน่ะอืมแต่ว่าพ่อกระเทือนเร็วๆหนึ่งบอกเขาบอกให้ใช้เรื่องบอกคือ เอาไอ้คือกินไอติมรอบนะ กินไอติมรออืมไอติมรอคืออะไรพ่อวะค่ะอืม เขาขายแทงเราจากบาทของกักว่าไอติมรอนะ
แท่ง
ไปกินรอหรือไปบอกเชื่ออีกนะ
แท่งละบาทละปู่
ทึบเออ
สิบเอ็ดบาท
อืมแค่นั้นอะไรเลือกกะหกอืม
ครับ ครับปู่
เลือกกะหกบ่เชื่อพอทำเบิ้งถล่มทลายหมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะปู
มูลค่า
หมดแล้วบอกอืม
ครับ
ลืมบอกปู่อวยพร
บอกว่า Happy birthday to you to you Happy ว่าผู้ใดล่ะเกิด
วันเกิด อ่านชื่อไปแล้วจ้ะปู
เอออ่านคือไปแล้วเออสำหรับวันเกิดเด้อผู้ใดเกิดมือกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะคือให้จะพอหรอกคุณ Happy birthday to เอา มาบวนไปนะ เจ้าของวันเกิดวันนี้ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ขอให้หึงหึงแล้วก็รวยรวยสุขภาพแข็งแรงเกิดวันที่สิบเก้าก็เสี่ยงโชคด้วยสิบเก้านะลูกนะจะมีโชคลาภเข้ามาเยือน เร็ววันนี้เร็ววันนี้เนาะเข้าใจอ่าเจ้าของวันเกิดพ่อร้องเพลงให้แล้วนะ เออนะเห็นบอกผู้ใดก็มาให้พ่อร้องไห้เอา ขั้นพ่อร้องไห้แห้งแห้งตลอดปีแห้งตลอดชาติแล้วยืม
ครับปู่
อืม แต่ว่าสวดพุทธราธรรมาไม่เอานะ เอาแต่วันเกิดนะวันสุดท้ายไม่เอาเนาะอืมบ่อยากฟังเพลงเด้อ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 คันบ่ได้กูสิตายเดี๋ยวนี้บ่เอานะเออไม่เอาไม่สนุกไม่ขนานใช่ไหมอืม
ครับปู่
เออ ไม่งั้นอีกว่ะ
บ่มีบ่ปู
กำลังจอกจานอยู่
จบจาน
กูก็หายแล้วเขาบอกแล้วเราสิบเก้าว่า กินน้ำบักข้าวก็ได้ มันไม่ปัญหา อืมเนาะ
ครับ แซ่บบ่ปู
กินน้ำได้แค่น้ำมันลืม
ครับปู
น้ำบักพร้าวกินน้ำได้ชื่นใจน้ำนางลืม
ครับ
บ่ว่าแต่น้ำบักพร้าว ยกน้ำมันแรงกับแค่แล้วคือ
ครับปู
คือเรื่องมันคือการร่างขยมกูลงห้องแล้ว กูว่าคือไปเข้าห้องสิบเก้ากูเสียไปเข้าห้องสิบแปด
น้ำมะพร้าวนี่ขาดบ่ได้บ่ได้ปูแต่ละมื้อนี่
ขาดบ่ได้ขาดเออเออคือเมาหลายคือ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 อะไรคือพอกินน้ำบักพร้าวคือกัน
ของที่เรา
คือเข้าห้องคือ
ของที่
ครับปู
ว่าคือเขาสิบเก้ามาออกสิบแปดเรื่อง เออกูแสดงว่ากูเมาแล้ว มาขัดมาเลยวันนี้ก็เลยเด้อ ลงของว่าอะไรเด้อเดี๋ยวนะก็ก้อยบิดหูขาดเนี่ย
มาแล้วปูสักสักกับปู
อีหยังอีก
ปูสักสัก
อีหยังขาดขาด
สักสัก อันต่อยสัก
ต่อย
กันยังมามาแต่หมู่บ้านเลยชักมือน้ำก็บ้าคือเก่านั่นน่ะ
เลยเสียเบอร์สิบแปดที่เรา
มาขักมาเนี่ยบ่เยอะ แค่กูว่า ของแท้เลยของแท้เลย
สิบปีปู
ออกสีปู
ของแท้บ่
ของแท้ปู
มันเปิดกันค่ะมันบ่มือเขาปอก
สิบสิบ
อืม อ้าวเอาแค่นี้แหละอืมอ่าหายมือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุปู
ต้มมาม่า ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ สุขๆมันๆกับตัวเลขอาหารรายวันของปู่เนาะค่ะ ค่ะส่วนแนวทางรางวัลที่หนึ่งค่ะปู่ก็จะย้ำแต่หอปู่เนาะค่ะแล้วก็บ้านเลขที่ของแม่ครูค่ะ แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์งวดนี้ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลก็หยิบจับไว้แน่ค่ะ ค่ะแล้วก็ สำหรับอาหารรายวันเนาะค่ะก็จะไล่ไล่หลายรอบเนี่ยค่ะกับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะมากรอบใดเฮาจังลงทุนเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขตัวเบอร์เนาะแคปหน้าจอเอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะค่ะขอให้โชคๆมันๆสุขผู้สุขคนค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ